สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาทำครีมสูตรลดเลือนริ้วรอยนะคะบอกเลยว่าสูตรนี้สุดยอดมากๆเลยนะคะใครที่มีริ้วมีรอยผิวเหี่ยวๆย่นๆผิวไม่เต่งไม่ตึงนะคะสูตรนี้ช่วยได้เลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้นะคะในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เขาจะช่วยดับพิษร้อนคลายพิษร้อนต่างๆเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะเราจะใช้เจลว่านหางจระเข้อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะใครจะทำเยอะสามารถเพิ่มลดอัตราส่วนได้เลยนะคะครีมสูตรนี้เก็บได้นานนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เป็นวิตามินอ ีนะคะในส่วนของวิตามินอ ีเขาจะช่วยในเรื่องลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้วิตามินอ ีอยู่ที่หนึ่งเม็ดหรือหนึ่งแคปซูลนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เป็นน้ำมันมารูล่านะคะใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะหรือจะใส่เป็น baby oil Johnson หรือจะใส่เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นใช้แทนกันได้เลยนะคะในส่วนของน้ำมันมารูล่าก็จะช่วยในเรื่องลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ search เข้าไปดูใน Google นะคะว่าน้ำมันมารูล่าคืออะไรนะคะเขาเป็นยังไงสรรพคุณยังไงนะคะ ไปดูสรรพคุณเพิ่มเติมได้เลยนะคะเขาจะช่วยในเรื่องลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะทุกคนเขาจะเป็นน้ำมันที่ซึมเร็วไม่เหนียวไม่เหนืดไม่หนาดนะคะ น้ำมันตัวนี้นะคะเขาจะใช้ดีมากๆเลยนะคะทุกคนเราจะใช้น้ำมันมารูล่าอยู่ที่ ห้าถึงหก จุดนะคะใส่ลงไปเลยนะคะ ต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้เป็นวิตามินซีอ่าเจลแครอทวิตามินซีตัวนี้นะคะ สูตรเข้มข้นนะคะก็จะช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยกระชับรูขุมขนช่วยทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นนะคะก็จะผสมแครอทลงไป เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเขาจะช่วยปกป้องแสงแดดได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะเราจะใช้เจลวิตามินซีตัวนี้อยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะเพื่อจะเพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวของเรานะคะ เขาจะมีขายที่เซเว่นนะคะเจลวิตามินซีตัวนี้ตัวนี้นะคะหลังจากนั้นให้เรามาผสมให้เข้ากันเลยนะคะครีมสูตรนี้ใช้ได้เช้าและก่อนนอนได้เลยนะคะ ซึ่งจะช่วยในเรื่องลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะก็จะหอมน้ำมันมารูล่าหอมทุกอย่างเลยนะคะ เราผสมให้เขาเข้ากันแล้วนะคะเนื้อก็จะเนียนสวยมากๆเลยนะคะทุกคน ก็จะใสสวยแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ เนื้อก็จะเนียนสวยมากๆเลยนะคะทุกคน จะหอมพวกน้ำมันต่างๆเลยนะคะ เรื่องริ้วรอยเรื่องผิวขาดความชุ่มชื้นนะคะ ครีมสูตรนี้สุดยอดมากเลยนะคะ ซึ่งน้ำมันแต่ละตัว ใช้ดีมากๆเลยนะคะทุกคน นี่เลยนะคะ ให้เราทาแบบนี้เป็น day cream night cream ได้เลยนะคะ วิธีเก็บรักษานะคะ ให้เราเก็บเข้ากระปุกใส่กระปุกเข้าตู้เย็นนะคะ ห้ามเก็บไว้ข้างนอกนะคะ เพราะอากาศร้อนเขาจะเสียเร็วนะคะ เก็บใส่กระปุกเข้าตู้เย็นเก็บได้ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์อยู่นะคะ เก็บเข้าตู้เย็นนะคะ ถ้าเขาไม่เสียถ้าตู้เย็นใครเย็นเขาก็จะสามารถยืดอายุได้ต่อไปเลยนะคะ ให้เราดูว่าเขาเสียไหมนะคะ ถ้าเขาเสียเราก็ทิ้งเราก็ทำใหม่อย่านำมาใช้นะคะ ถ้าไม่เสียเราก็ใช้ได้เลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ